ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีกับผมในเกม Black Clover Mobile กันในเซิร์ฟเวอร์ Japan คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครเกรย์นะ เป็นตัวละครใหม่นะครับผมตัวละครธาตุแสงตัวที่ 2 ของเกม ต่อจากโนเอลแสงที่มาเป็นสายแท้งแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเกรย์นะครับผมมาเป็นธาตุแสงแต่ว่ามาเป็นสาย support ซึ่งผมก็ได้จัดมาแล้วนะครับผมตัวละคร 2 ดาว แล้วก็การ์ดประจำตัว 0 ดาว แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยกันว่าใครที่คาดหวังสกิลของตัวละครเกรย์ว่าจะเอามา support ตัวละครโนเอลหรือว่ามีสกิลในการแปลงร่างอะไรพวกนี้เนี่ย ผมอยากจะบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าถ้าเราคาดหวังสกิลเอาไว้แบบนั้นเนี่ย เราอาจจะผิดหวังได้ ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Wuthering Waves หรือว่าเกม Black Clover Mobile ที่ถูกกว่าเติมเอง ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund 100%มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา 4 ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถแอดไลน์ @elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน Inbox แฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ เราก็มาดูความสามารถสกิลของตัวละครเกรย์กันดีกว่านะครับผมเริ่มกันที่สกิลโจมตีธรรมดานะ จะเป็นการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับผมและพอทำการโจมตีไปแล้วเนี่ยก็จะเพิ่ม stack นะครับผม damage ต่อเนื่องเพิ่มขึ้นอีกขั้นหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นสตูนะครับผมติด damage เผาไหม้อยู่2 stack ถ้าโดนตัวละครเกรย์เนี่ยทำการตีสกิลที่1นะครับผมไปใส่ต่อเนี่ย stack damage ต่อเนื่องนะครับผมก็จะเพิ่มมาเป็น3 stack ในทันทีนะ การโจมตีธรรมดาก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมาย ส่วนสกิลที่2เนี่ยจะเป็นสกิลในการใช้ buff กับพันธมิตรทั้งทีมนะ buff แรกที่เราจะได้รับเนี่ยก็จะเป็น buff ในการกัน damage ต่อเนื่องนะครับผมก็จะกัน damage ต่อเนื่องทั้งทีมเป็นระยะเวลา 2 turn ส่วนอีก buff หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการมอบพลังป้องกันนะครับหรือว่ามอบ buff ป้องกัน 100%ให้กับพันธมิตรที่มีค่าพลังชีวิตน้อยที่สุดนั่นเองนะแอนิเมชันตอนใช้สกิลก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้มาดูกันที่ ulti ของตัวละครตัวนี้จะพิเศษหน่อยนะครับเวลาที่ตัวละครตัวนี้ทำการใช้ ulti จะเป็นการใช้ buff มอบให้กับทั้งทีมนะตอนที่เราทำการใช้ ulti นะครับตัวละครในทีมเราเนี่ยจะได้รับ buff ในการลด damage นะครับผมที่ได้รับลง 45% แอนิเมชันการใช้สกิล ulti ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ความพิเศษของสกิล ulti ไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะเวลาที่เราใช้ไปแล้วเนี่ย buff แรกที่เราจะได้รับก็คือ buff ในการลดความเสียหายที่ได้รับลง 45% ใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าตัวละครที่มี buff นี้เนี่ยโดนโจมตีนะครับผมมันก็จะทำการแปลง buff ลดความเสียหายที่ได้รับนะครับผมมาเป็น buff ในการเพิ่มพลังโจมตี 30% แทนนะ ก็ถ้าเราทำการกาง buff นี้เมื่อไหร่แล้วโดนศัตรูเนี่ยทำการสกิดหรือว่าโจมตีมา buff ในการลดความเสียหายเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น buff ในการเพิ่มพลังโจมตี 30%และความสามารถของสกิล ulti ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะเวลาที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยก็จะมีการเพิ่มความคล่องตัว 10%ให้กับพันธมิตรด้วย ก็ใครที่คาดหวังว่าตัวละครเกรย์เนี่ยจะมีความสามารถในการแปลงร่างแปลงเป็นตัวละครตัวอื่นได้เนี่ยก็น่าจะผิดหวังไปแบบเดียวกับผมนะ ต่อไปสกิลประสานนะครับก็จะเป็นการมอบ buff เพิ่มพลังป้องกันเลเวล 4 210%ให้กับคู่หูที่เราประสานด้วย สกิลติดตัวระดับ LR นะครับอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยถ้าสมมติว่าพันธมิตรในทีมเราจัดเป็นทีมเขียวล้วนแดงล้วนหรือว่าฟ้าล้วน แต่ว่าเราใส่ตัวละครเกรย์มาแทนที่ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยตัวละครในทีมเราก็จะได้รับนะครับผมเป็น passive ในการบล็อก damage ต่อเนื่องนะครับผมเป็นระยะเวลา1 turn นะซึ่งตรงนี้ผมไม่รู้ว่าดีหรือว่าไม่ดีนะครับเพราะถ้าเราไปทำการเล่นเป็นพวกทีมเขียวล้วนฟ้าล้วนเนี่ยเราอาจจะได้ใช้สกิลติดตัวของตัวละครมากกว่า 2 ตัวขึ้นไปก็ได้ แต่ถ้าเราเล่นมาเป็นทีมเขียวล้วนแล้วเราถอดตัวละครตัวหนึ่งออกไป แล้วใส่มาเป็นเกรย์แทนเนี่ยจากที่เราจะได้รับโบนัสของทีมเขียวล้วนประมาณ 2-3 ตัว แต่ถ้าเรามาใส่เป็นเกรย์แทนเราก็จะได้รับ buff เพียงแค่การบล็อกความเสียหายต่อเนื่องนะครับผมที่เราจะไม่ได้รับใน turn แรกนะ ตรงนี้ไม่รู้ว่าเกมคิดยังไงถึงได้ทำ passive แบบนี้ออกมา ซึ่งผมมองว่ามันอาจจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ น่าจะทำให้ตัวละครเกรย์เนี่ยเป็น support นะครับผมที่เปิดทางนะครับผมทีมแสงซะมากกว่าที่จะมาทำแบบนี้นะส่วนการทำขึ้น 2 ดาวแล้วก็ 5 ดาวนะครับ เริ่มกันที่ 2 ดาวก่อนนะ เมื่อเริ่มทุก turn นะครับผมตัวละครในทีมเราจะได้รับค่า SP บวก1อันนี้ก็จะเหมือนมิโมซ่าเลยนะครับที่อัพขึ้น 2 ดาวมิโมซ่าในซีซั่นที่ 7 นะครับ ส่วน 5 ดาวนะ ถ้าสมมติว่าพันธมิตรในทีมเราหรือว่าเราจัดเป็นทีมเขียวนะครับผม 3 ตัวละครแล้วก็ใส่เกรย์มาตัวหนึ่งเนี่ยก็จะมีการนะครับผมเพิ่มความเสียหายต่อเนื่องไปขั้นหนึ่งกับศัตรูในทันทีนะครับอย่างเช่นศัตรูติดเผาไหม้อยู่นะครับผม 1 ขั้นนะครับก็ถ้าเรามีตัวละครเกรย์5ดาวแล้วก็จัดทีมเป็นเขียวนะครับผม 3 ตัวแล้วก็เกรย์อีกตัวหนึ่งเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะติดเผาไหม้เพิ่มขึ้นไปขั้นหนึ่งนะตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมแปลผิดหรือเปล่าถ้าผมแปลผิดก็สามารถแก้ไขได้นะครับผมได้ที่ใต้คอมเมนต์เลย ความสามารถของตัวละครเกรย์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็น support ที่ผมมองว่าทำสกิลมาได้แปลกๆดีนะครับ จะเอาไปเล่นกับโนเอลแสงก็ไม่ได้นะครับ ส่วนถ้าเราจะเอาไปเล่นกับทีมเขียวล้วนหรือว่าทีมฟ้าล้วนแดงล้วนเนี่ย ไปเล่นเป็นทีม full ฟ้าล้วนเขียวล้วนมันจะคุ้มค่ากว่าหรือเปล่านะ กับการใส่ตัวละครเกรย์ไปแล้ว เราจะได้เป็น buff ในการไม่โดน damage ต่อเนื่องแทน ก็ถ้าเราจะจัดทีมให้ตัวละครเกรย์นะครับผมภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะ คืออีก 3 ตัวที่เหลือเนี่ยต้องเป็นสีเดียวกันนะครับ ส่วนเกรย์จะเป็นธาตุแสงได้ ก็ถ้าเราจะเปลี่ยนไปเล่นทีมอัสตาราชินีแม่มดเนี่ยอีก 3 ตัวนะครับผมมันก็ต้องเป็นสีแดงหมดแบบนี้นะ หรือว่าถ้าเราต้องการที่จะไปเล่นทีมฟ้าล้วนเนี่ยอีก 3 ตัวนะครับผมก็ต้องเป็นสีฟ้าหมดเลยประมาณนี้นะครับรูปแบบการจัดทีมของตัวละครเกรย์ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้สนใจสกิลติดตัวของเกรย์หรือว่าเราไม่ได้อัปเกรดขึ้น 5 ดาวเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปจัดเป็น 3 ตัวละครสีเหมือนกันก็ได้นะครับผมจัดเป็นยังไงก็ได้นะ ถ้าเราต้องการเอามาเพียงแค่ buff นะครับผมลด damage แล้วก็ buff ในการเพิ่มพลังโจมตีจากสกิล ulti ของตัวละครเกรย์มาดูทางด้านการ์ดกันบ้างนะครับการ์ดสกิลจะเป็นการ buff ไปที่สกิลที่ 2 นะจะทำให้เวลาใช้สกิลที่ 2 เนี่ยตัวละครตัวนี้จะมอบ buff เจาะเกราะให้กับพันธมิตรด้วยนะครับเป็นระยะเวลา 2 turn จะเป็น buff เจาะเกราะเลเวล2นะ ส่วนสกิลติดตัวของการ์ดเนี่ยก็ถ้าตัวละครเกรย์นะครับผมมี buff จากสกิล ulti เวลาที่ตัวละครตัวนี้โดนโจมตี จะมีการ heal เลือดนะครับผม 2%จากค่าพลังชีวิตสูงสุดด้วยนั่นเองนะ แต่ถ้าอัพการ์ดขึ้น 5 ดาวเนี่ยก็จะทำการ heal เลือดที่ 10%ของพลังชีวิตสูงสุด เดี๋ยวเรามาลองนำตัวละครเกรย์นะครับผมไปต่อสู้กันสักหน่อยละกัน โดยผมเนี่ยจะเล่นเป็นทีมเขียว 3 นะครับผมแล้วก็ใส่ตัวละครเกรย์มาตัวหนึ่งเรามาลองเจอกับทีมนี้ดูนะครับผมก็จะมีโนเอลแสงนะครับผมชาลอตเขียวจูเลียสแล้วก็ราชินีแม่มด เริ่มมาเดี๋ยวชาลอตทำการ buff ถึกไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดู ulti ของตัวละครเกย์แบบ Full Animation กัน ตรงนี้เนี่ยทีมผมก็จะได้รับ buff มาแล้วนะครับ จะเป็น buff ในการลด damage นะ เดี๋ยวกดให้ดู ตอนนี้เดี๋ยวขอข้ามก่อนแล้วกันนะครับ ผมปิดแบบ Full Animation ทิ้งไว้ก่อนนะ ตรงนี้ดูได้เลยนะครับผมมันจะมี buff แบบนี้นะครับผมเป็น buff ในการลด damage นะ แต่ถ้าตัวละครทีมผมเนี่ยโดนสกิดก็จะเปลี่ยนเป็น buff ในการเพิ่มพลังโจมตีทันที เดี๋ยวตรงนี้ขอทำการเก็บตัวละครอย่างโนเอลก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเขาทำการกางสกิลที่ 2 แล้วทีมฝั่งตรงข้ามจะถึกขึ้น เดี๋ยวดูจูเลียสโจมตีมานะครับ จะเห็นได้ว่า buff ของตัวละครอาเจมิเลโอน่าเนี่ยเปลี่ยนเป็น buff โจมตีแล้วนะเมื่อกี้แล้วก็โดนตัวละครราชินีแม่มดเนี่ยโจมตีซ้ำมาก็เลยเปลี่ยนเป็น buff ป้องกัน แต่ว่าตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนมาเป็น buff โจมตีคืนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ รูปแบบการทำงานของสกิล ulti ของตัวละครเกย์เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้อาเจมิเลโอน่าเนี่ยทำการต่อยดูแล้วกัน หวดไปเรียบร้อยนะครับโนเอลแสงหายไปเลย กลางมานะสกินต่อครับ เดี๋ยวตรงนี้มาดูว่าฝั่งตรงข้ามมีตัวไหนติดเผาไหม้บ้างนะ อันนี้ติดครบ 3 ชั้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ้าวลืมกดดูของจูเลียสว่าติดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีเผาไหม้ขึ้นที่ตัวละครจูเลียสนะครับ นั่นก็หมายความว่าตัวละครจูเลียสเนี่ยโดน stack เผาไหม้เพิ่มไปนะ นี่ก็จะเป็นการใช้สกิลที่ 2 ของตัวละครเกรย์นะครับ ไม่ใช่สกิลที่ 2 สิ สกิลที่ 1 นะ เดี๋ยวตรงนี้ตีธรรมดาไปก่อนนะครับ พวกเกรย์ยังไม่ได้โชว์สกิลที่ 2 เลย buff ไปที่ตัวละครอย่างอาเจแล้วกันนะ ตอนนี้รอฝั่งตรงข้ามทำการโจมตีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมเวลาเกโดนโจมตีก็จะมีการฮิวเลือดกลับมาด้วย ก็ถ้าตัวละครเกยิ่งเลือดเยอะเนี่ยก็จะยิ่งฮิวเลือดแรงนะครับผมรวมถึงดาวของการ์ดด้วยนะ ถ้าเรายิ่งมีเยอะเนี่ยเราก็จะสามารถฮิวได้แรงขึ้น ตรงนี้เราติดสถานะเลือดไหลเผาไหม้กันหลายตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาสกิล2ของตัวละครเกเนี่ยทำการล้าง buff พวกนี้ออก ตรงนี้ก็ต่อยไปที่จูเลียสไปครับ ตีธรรมดาไป เดี๋ยวตรงนี้ให้ตัวละครยูโน่จัดการใช้สกิล2เก็บฝั่งตรงข้ามเลยแล้วกัน จูเลียสน่าจะมีเกิดมาอีกรอบหนึ่งนะ ตรงนี้จูเลียตไม่มี stack นะครับ เดี๋ยวเราให้ตัวละครเกรย์เนี่ยทำการตีเพื่อเพิ่ม stack เป็นอีกขั้นหนึ่ง ก็เพิ่มมาเป็น 2 เรียบร้อยนะ อันนี้ก็ buff ให้ตัวเองและกันชาลอต ยูโน่ผมก็จะปิดจูเลียตเลยแล้วกัน แล้วก็เจ๊เราก็จะต่อยเจ๊นะ ปิดเกมไปครับ เรียบร้อย อันนี้ต้องขอแก้ไข skill 2 ตัวละครเกย์นะครับที่นำไปต่อสู้เมื่อกี้นะ skill 2 ของตัวละครเกย์เนี่ยไม่ได้มีความสามารถในการล้าง damage ต่อเนื่องนะ แต่จะมีความสามารถในการบล็อกนะครับผม damage ต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 2 turn นะ แต่ว่าเราต้องใช้ก่อนที่เราจะติด damage ต่อเนื่องนะครับเอาเป็นว่าคลิปในการมารีวิวตัวละครเกย์ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นตัวละครที่ผมเสียดายมากเลยนะ ทางเกมน่าจะทำ skill มาให้เล่นกับตัวละครโนเอลแสงหรือว่ามี buff damage ในการ buff ตัวละครธาตุแสงเพื่อต่อยอดไปตัวละครธาตุแสงในอนาคตที่จะเข้ามาในเกม แต่พอเกมออกแบบตัวละครเกมมาแบบนี้เนี่ย ผมบอกตามตรงนะครับว่าผมค่อนข้างผิดหวัง ตอนที่สุ่มมาผมก็ยังไม่ได้ดู skill นะครับผมก็เลยจัดมาที่ 2 ดาว แต่พอมารู้ skill แล้วเนี่ยผมไม่น่าจัดถึง 2 ดาวเลยนะ คงต้องไปรอตัวละครฟิลเราธาตุแสงระดับ SSR แล้วแหละว่ามันจะมี skill มีความสามารถในการ buff โนเอลแสงหรือเปล่า เพราะตอนนี้หลายๆ คนก็น่าจะอยากเล่นทีมแสงมากกว่า ไปเล่นทีมเขียวทีมแดงหรือว่าทีมฟ้าที่เป็นทีมยุคเก่าแล้ว คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ bye bye แล้วกันนะครับ